สวัสดีครับนี่คือบทวิเคราะห์มวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 22 ตุลาคมถือว่าเป็นมวยไทย7สีล้วนๆนะวันนี้ไม่มีต่างศึกต่างสาย วันนี้มาพร้อม3ฟอร์มล่าสุดอาวุธที่ใช้ประกอบการต่อสู้มวยรักมวยชอบถือว่าเป็นมวยไทย7สีเต็มโปรแกรมวันนี้วิเคราะห์เต็มโปรแกรม FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงาน FC ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยนะหงแดงแนะนำแอดหง118แอดหง118ที่มวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบก่อนเข้าบทวิเคราะห์มวยไทย7สีหงแดงขอบคุณ FC นะ FC หงแดง FC มวยไทย7สีที่เข้ามาชมบทวิเคราะห์มวยไทยอย่างอุ่นหนาฝาคั่ง3 สัปดาห์ที่ผ่านมาที่เปิดให้แฟนมวยไทย7สีเข้ามาดูในสนามบรรยากาศของมวยไทย7สีขอบอกว่าดูดีมากๆกรรมการทำหน้าที่ได้ดีมีบทดราม่าบ้างเล็กๆน้อยๆก็ไม่เป็นไร ถือว่าเป็นมุมมองถือว่าเป็นทัศนคติที่คนนะมีต่อกรรมการช่อง7สี ส่วนอาทิตย์ที่ 22 ตุลาคมนี้นะ FC มาดูมวยไทย7สีได้เบื้องต้น 600 คน ไม่ต้องสวมแมสไม่ต้องสวมหน้ากากนิรภัย ถือว่าเป็นการเปิดนะเป็นการโอเพ่นแบบเต็มรูปแบบ ให้ FC ไม่ต้องสวมหน้ากากนิรภัยแต่ต้องแต่งกายสุภาพใส่เสื้อเชิ้ตกางเกงขายาวรองเท้าผ้าใบ อีแตะไม่ได้นะอีแตะไม่ได้ แต่งตามกฎของช่อง7เข้ามาดูมวยไทย7สีต้องทำตามกติกาของช่อง7มาที่มวยไทย7สีอาทิตย์ที่22เป็นมวยไทย7สีล้วนๆไม่มีต่างศึกต่างสายคู่หนึ่งนี่น่าสนใจมากเป็น100 ปอนด์ร้อนวิชานะ เพชรนพเดชมวยไทยเจอกับธนูเงินเกียรติชัชนันท์100 ปอนด์15 ปีจากบุรีรัมย์นี่เพชรนพเดช16จากน้ำเกลี้ยงศรีสะเกษธนูเงิน ฟอร์มล่าสุดของเพชรนพเดชนะแพ้เพชรสำริดสิทธิผู้พันตู่ ชนะคะแนนจิรวัฒน์สราชภูมิโอ้โหไม่ธรรมดาชนะคะแนนฮาดิสสจิตสนองชาติ ฟอร์มล่าสุดของธนูเงินนะ ชนะน็อกยก1ป้อมเพชรสสุพัทโท แพ้น็อกยก3เพชรบัญชาป้อมงคลอิน สุดท้ายนะชนะน็อกยก2จอมโวกอถนัดขา ฝีมือครบเครื่องมวยซ้ายก็ต้องนี่เลย เพชรเดชฤทธิ์เตะซ้ายต่อยซ้ายศอกคมนะ อาวุธนี่หลากหลายลูกในนี่เหนียวแน่นข้อแขนนี่เขาบอกว่าแข็งโป๊ก ขณะที่ธนูเงินนะธนูเงินนี่ไฟเตอร์บูดุดันเตะขวาต่อยขวา เป็นประเภทบอลสายหมาการเตะขวาต่อยขวาบูดุดัน วันนี้มวยคู่นี้หงแดงชอบไปที่ เพชรเดชฤทธิ์นะ มองว่าเพชรเดชฤทธิ์ฝีมือครบเครื่องหลักเหลี่ยม IQ ในเหนียวแน่น มวยคู่หนึ่งฟันธงเลย เพชรนพเดช เพชรเดชฤทธิ์นะ นพเดชมวยไทยจะเบียดเฉือนชนะ ธนูเงินเกียรติชัชนันท์สนุก มาที่คู่2คู่2สายรุ้ง SP กันศาสตร์แป๊ะมุนรี เจอเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวัง สายรุ้งเนี่ย สีเสื้อของ แป๊ะเมนบุรีนะแต่ซ้อมอยู่สอโชคมีชัย ขณะที่เสมอสิงห์เนี่ย ซ้อมอยู่พันดักรัตนบุรีนะ ฟอร์มล่าสุดของสายรุ้งนี่17จากกระบี่นะขณะที่เสมอสิงห์เนี่ย19จากสุรินทร์ฟอร์มล่าสุดของสายรุ้ง แพ้วันวิเศษลูกบ้านใหญ่ ชนะซุปเปอร์แมน สิทธิ์ด็อกเตอร์ชาญชัย ชนะน็อกยก3ว่านกเขากม11ช่อง7ฟอร์มล่าสุดของเสมอสิงห์แพ้น็อกยก2เพชรธรรมราชพอวิเศษยิม ชนะคะแนนซุปเปอร์เจมที่เอ็นมวยไทย ชนะน็อกยก1เพชรลีลาเอ็มยูเดน เป็นมวยขวาด้วยกันทั้งคู่ สายรุ้งเนี่ยเตะขวาต่อยขวาหมัดขวานี่ดีมากๆในใช้ได้ ซ้อมอยู่สอโชคมีชัยขณะที่เสมอสิงห์ ครบเครื่องหลักเหลี่ยม IQ ชกได้2กาดซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ แข้งขวาหนักแข้งซ้ายหนักศอกคม หลักเหลี่ยม IQ ดี มวยคู่นี้หงแดงชอบนะ เสมอสิงห์มองว่าเสมอสิงห์เนี่ยอาวุธหลากหลายเก๋าเกม เป็นมวยอาวุธดีเหลี่ยมดี มวยคู่2เนี่ยฟันธงนะ เสมอสิงห์จะเบียดเฉือนชนะสายรุ้ง SP กันศาสตร์แปะเมนบุรี FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงาน FC ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยแอดหง118จิ้มมวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบ อยู่ที่ไหนก็สามารถจิ้มมวยรักมวยชอบจิ้มได้ทุกศึก มาที่รองคู่เอก ก้องภพบสุขสันต์เจอสิทธิชัยสเดชพันธ์122ก้องภพเนี่ยแชมป์ปูนเสือตัวที่22นะ หลังจากได้แชมป์ก็ไม่เคยมาชกช่อง7เลย ล่าสุดเนี่ยไปชกที่ใต้นะสมุยซุปเปอร์ไฟท์ ก้องภพเนี่ย18จากหล่มสักเพชรบูรณ์นะขณะที่สิทธิชัยสเดชพันธ์18จากกันตัง จังหวัดตรัง ฟอร์มล่าสุดก้องภพมวยรอบปูนเสือเนี่ยชนะน็อกยก5เพชรลีลาเอ็มยูเดน ชนะคะแนนเวนอมลักกี้บันเทิงได้แชมป์ สุดท้ายนะแพ้คะแนนเพชรสยามจอพัทยา สมุยซุปเปอร์ไฟท์ ส่วนสิทธิชัยเนี่ย3ฟอร์มล่าสุดไร้พ่าย ชนะน็อกยก3เพชรบัวขาวสิทธินายกเสรี ชนะคะแนนเพชรนารายณ์สราชภูมิ สุดท้ายนะชนะไข่มุกขาววจักรวุฒิ เปิดเกมด้วยกันทั้งคู่ก้องภพนี่มวยขวาเข่าในอาชีพนอกนี่แข้งขวาดี ส่วนทีเด็ดอยู่ที่เข่าวงใน ขณะที่สิทธิชัยเนี่ยครบเครื่องเป็นมวยขวาไฟเตอร์เปิดเกมเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวขาแลกขาลุย มีทุกลูก มวยคู่นี้นะก้องภพ แข็ง สิทธิชัยก็ไม่ธรรมดา วันนี้หงแดงชอบไปที่สิทธิชัยสอเดชพันธ์ มองว่าอาวุธหนักแรงทุกลูก ขาแลกขาลุย วันนี้สู้ก้องภพสู้แชมป์มวยรอบปูนเสือได้แน่ๆหงแดงซื้อไปที่ลูกแข็งแกร่งของสิทธิชัยนะ ซื้อไปที่อาวุธซื้อไปที่ลูกแข็งแกร่งวันนี้คู่3พันธงเลย สิทธิชัยเนี่ยจะเบียดเฉือนชนะก้องภพ สนุก มาที่คู่เอก คู่เอกเนี่ยเพชรน้ำงามเกียรติพันธมิตรเพชรน้ำงามบีเคเขาใหญ่ วันนี้เจอเพชรกล้าอินไฟสไตล์122เพชรน้ำงามเนี่ยนะ22จากขอนแก่นขณะที่เพชรกล้าเนี่ย20จากบุรีรัมย์ ฟอร์มล่าสุดของเพชรน้ำงามสวยงามชนะคะแนนสตังทองจอ5พยัคฆ์ ชนะเมาคลีวอจักรวุฒิ ชนะ9ล้านสจแดนระยอง ขณะที่เพชรกล้าเนี่ยฟอร์ม down ลงไปนิดหนึ่งนะ แพ้9ล้านสจแดนระยอง แพ้น็อกยก4เพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้ม สุดท้ายนะชนะ ราชเดชสอเพชรจำรัส ซ้ายฝีมือครบเครื่องนะเพชรน้ำงามเกียรติพันธมิตร เพชรกล้าอินไฟสไตล์มวยขวา ฝีมือ เตะขวาต่อยขวาศอกคม ในแข็งแกร่ง วันนี้เจอมวยฝีมือเจอ fighter นะฝีมือนี่เพชรน้ำงามซ้าย ถีบขวาวางซ้ายถีบขวาวางซ้ายแข้งซ้ายสวยงาม สรีระรูปร่างดีขณะที่เพชรกล้าเนี่ยขวา เดินหน้าแล้วท้าดวลเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวในเหนียวแน่น มองประเภทอ่อนนอกแข็งใน วันนี้มวยคู่นี้หงแดงชอบไปที่เพชรน้ำงาม ชอบไปที่หลากหลายนะชอบไปที่ถีบขวาวางซ้าย ซ้ายหนักแรง ขวางหน้าแทงก็ทำได้ดีรูปร่างดี มวยคู่นี้หงแดงชอบไปที่เพชรน้ำงาม มองว่าเพชรน้ำงามอาวุธเยอะดูหลากหลาย มวยคู่สี่นะคู่เอกหงแดงฟันธง เพชรน้ำงามเกียรติพันธมิตรเพชรน้ำงามวีเคเขาใหญ่จะเบียดเฉือนชนะ เพชรกล้าอินไฟสไตล์ แบบสวยๆ FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงานมาดูมวยรักมวยชอบ ชอบที่หนึ่งนะหงแดงชอบไปที่ เพชรน้ำงามเกียรติพันธมิตร หลากหลายทางซ้าย ดูดีวันนี้เบียดบทจะชนะเพชรกล้าอินไฟสไตล์นี่คือชอบที่หนึ่ง ชอบที่สองชี้ชัดไปที่สิทธิชัยสอเดชพันธ์ มองว่าหนักแรงทุกลูกขาแรกขาลุย วันนี้จะเบียดเฉือนชนะก้องภพ นี่คือชอบที่สองฟันธงสิทธิชัยเบียดเฉือนชนะก้องภพ มาที่ชอบที่สามชอบไปที่เสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวัง มองว่าหลากหลายเก๋าเกมหลักเหลี่ยม IQ อาวุธดูดีวันนี้จะเบียดเฉือนชนะสายรุ้ง SP กันศาสตร์ประเภท พลเปลเตรียมหามแพทย์สนามเตรียมพร้อมฟันธงเสมอสิงห์จะเบียดเฉือนชนะ สายรุ้ง SP กันศาสตร์แปะมีนบุรีส่วนชอบสุดท้ายชอบไปที่เพชรเดชฤทธิ์ มองว่ามวยทางซ้ายหลักเหลี่ยม IQ ในดูดีกว่าวันนี้จะเบียดเฉือนชนะธนูเงินเกียรติชัชนันสนุก ฟันธงชอบสี่ชอบไปที่เพชรเดชฤทธิ์ นพเดชมวยไทย นี่คือมวยไทย7สีอาทิตย์ที่22ตุลาคม มวยไทย7สีล้วนๆไม่มีต่างศึกต่างสาย วันนี้ ฟันธงเลยนะ FC หงแดงอยากให้หงแดงอาจารย์หงแดงฟันธงไปเลย วันนี้ฟันธงให้ ก่อนจากกันนะขออวยพรให้ FC หงแดงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ อยู่ตัวไหนตัวนั้นเข้าอยู่ตัวไหนตัวนั้นชนะอย่าลืมเข้ามาชมบทวิเคราะห์ มวยไทยที่หงแดงจัดทำขึ้นนะทั้งมวยมันวันศุกร์ ศึกเจ้ามวยไทยช่อง3มวยดีวิถีไทย PPTV 36และมวยไทย7สี เข้ามาให้กำลังใจกันเยอะๆหงแดงทำ4ช่องทีวีใหญ่นะ ทำได้แค่นี้แหละมีแรงทำได้แค่นี้ หวังว่า FC คงไม่ว่ากันชอบแสดงความคิดเห็นเข้ามาติชมเข้ามาอยากให้ทำอะไร หงแดงมอง FC หงแดงเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนถามมาดีตอบดีถามมาไม่ดีก็ตอบดี วันนี้ขอลาไปก่อนนะพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ